กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของมอสคอไลน์ม้าบินเขต7ครับเพื่อนๆมีเพื่อนท่านหนึ่งขอเข้ามาอยากให้เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังเขาถูกจับกุมนะครับด้วยปริมาณยาที่มากมายมหาศาลเสียเหลือเกินครับทรัพย์สินที่เขามีรถหลายคันปืนหลายกระบอกตรงนี้เองนะครับกลายเป็นที่พูดถึงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำยังไม่ถึงปีทำไมถึงหันมาขายยาอีกโอกาสที่เขาได้รับจากผู้คนในสังคมจากกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นคนดีได้เลยครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วเขาก็หันกลับไปเส้นทางเก่ากลับไปขายยาเหมือนเดิมเรื่องราวของมอสคอไลน์และชาวคณะจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังกันเลยครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับว่ามอสคอไลน์เนี่ยคืออดีตนักโทษครับเพื่อนๆเขาเพิ่งได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อปีที่แล้วครับมอสคอไลน์ชื่อจริงก็คือนายกฤษดาทิมซ้อนนะครับอายุ 29 ปีครับเขาเป็นชาวจังหวัดนครปฐมพอเขาออกมาจากเรือนจำนะครับเขาก็ทำทีว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นคนดีแล้วโดยการมีอาชีพในการขายรถมอเตอร์ไซค์เป็นคล้ายๆกับซื้อมาขายไปครับเพื่อนๆมักจะมีการโพสต์ขายบิ๊กไบค์ไม่ใช่ไส้กรอกนะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆขายรถกระบะขายรถเก๋งขายอยู่แบบนั้นเรื่อยๆตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นฉากหน้าที่เขาใช้ในการฟอกเงินใช้ในการอำพรางตัวเองแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาไปเกมเพราะเรื่องเล็กๆเลยครับเพื่อนๆเนื่องจากว่ากลุ่มแก๊งของเขาเนี่ยมีบ้านเช่าอยู่หลังหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านคลองบางระทึกตำบลบางระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเจ้าของบ้านชื่อว่านางสาวพิมลวรรณอ้อกองอายุ31ปีเป็นคนในกลุ่มในแก๊งของมอสคอไลน์บ้านหลังนี้นะครับเป็นแหล่งมั่วสุมครับเพื่อนๆที่กลุ่มแก๊งของมอสคอไลน์มักจะมาอาศัยบ้านหลังนี้ในการจัดปาร์ตี้ในการอัพยาเสพยาทีนี้พฤติกรรมของกลุ่มแก๊งนี้นะครับไม่ใช่แค่อัพยาเสพยาแล้วปิดห้องอยู่เงียบๆปิดบ้านอยู่เงียบๆพออัพยาเสพยาเสร็จแล้วมีอาการหลอนมีอาการรั่วก็แสดงอภินิหารครับเพื่อนๆบางครั้งบางคราวก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าบางครั้งบางคราวนะครับมีชายแก่เก็บขยะปั่นสามล้อปั่นซาเล้งมาก็เอาปืนไปจี้หน้าเขาเอาปืนไปจี้หัวเขา ลุงบอกกูอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับ ปั่นโซ่ขาดปั่นน่องแตกกันเลยทีเดียวครับใครจะอยู่ล่ะครับเอาปืนมาชี้หน้าเอาปืนมาจี้หัวเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆจนทำให้ชาวบ้านเขาเอือมละอาครับเขาไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวเห็นว่าเป็นแก๊งใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่มีอาวุธปืนมีอิทธิพลมีฐานะร่ำรวยนะครับใส่ธงใส่ทองกันทุกคนดังนั้นนะครับชาวบ้านเขาก็ได้แต่เมียงแต่มองไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่อยากเข้าไปต่อว่าแต่มันสุดจะทนสุดจะกลั้นครับบางครั้งบางคราวกลางค่ำกลางคืนเปิดเพลงตืดนึกว่าอยู่ในพูลวิลล่าหรือยังไงไม่ทราบครับเพื่อนๆมีการโยกย้ายส่ายสะโพกกันไปมางานการไม่ทำลำอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆตรงนี้เองนะครับทำให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับเดือดร้อนจากการกระทำของคนในกลุ่มแก๊งมอสคอไลน์นะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะครับดึกดึกดื่นดื่นเดี๋ยวก็หอนเดี๋ยวก็หลอนบางครั้งบางคราวก็หยิบไมค์มาร้องคาราโอเกะบางครั้งบางคราวก็มีการโวยวายเขาก็เลยแจ้งไปยังสภ.โพแก้วครับเพื่อนๆสภ.โพแก้วเป็นสภ.ย่อยๆนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมสภ.โพแก้วดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่สภ.โพแก้วพอได้รับแจ้งก็เก็บข้อมูลไว้ครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วนะทางเจ้าหน้าที่สภ.โพแก้วก็ได้ส่งสายลับสายสืบลงมาในพื้นที่ครับเพื่อนๆเพื่อมาเก็บข้อมูลเนื่องจากว่าเขาได้รับแจ้งบ่อยๆเขาได้รับแจ้งหลายครั้งเขาก็เลยต้องการข้อมูลที่แน่ชัดว่าบ้านหลังนี้เขาทำอะไรกันแน่พอสายสืบลงมาในพื้นที่ลงมาเก็บข้อมูลก็เห็นได้ชัดว่าบ้านหลังนี้คือแหล่งมั่วสุมดีๆนี่เองครับเพื่อนๆมันไม่ใช่มั่วสุมกินเหล้ามันไม่ใช่มั่วสุมกินน้ำกระท่อมแต่นี่คือแหล่งมั่วสุมที่ใช้อัพยาเสพยาครับเพื่อนๆตรงนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะเวลาเช้าเวลาสายไม่มีใครออกมาจะออกมาเฉพาะกลางค่ำกลางคืนกลางวันแดดมันแยงตาแดดมันส่องตาตาจะหยีหยีแล้วไม่ออกจากบ้านแต่กลางค่ำกลางคืนก็จะออกแสงก็จะออกมาแสดงพฤติกรรมต่างๆในเวลากลางค่ำกลางคืนพอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพแก้วนะครับก็ได้ไปขออนุมัติหมายค้นครับเพื่อนๆไม่ใช่หมายจับนะครับเพราะเขาไม่มีข้อมูลว่าใครอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่รู้จะจับข้อหาอะไรเขาแค่ต้องการค้นเฉยๆครับเพื่อนๆเป็นหมายค้นนะครับออกมาจากศาลจังหวัดนครปฐม ในวันที่ 25 ครับเพื่อนๆหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.โพแก้วได้หมายค้นมาแล้วนะครับก็ได้ประสานหน่วยงานกลางนะครับเนื่องจากว่าสภ.โพแก้วเนี่ยเป็นสภ.เล็กๆครับเพื่อนๆเป็นสถานีตำรวจไม่ได้ใหญ่มากนะครับกำลังไม่เพียงพอนะครับหลังจากที่มีการประสานหน่วยงานกลางมาเพิ่มมาเติมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บุกไปตรวจค้นที่บ้านหลังนี้ครับเพื่อนๆพอไปตรวจค้นเท่านั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับตกใจเลยครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้อยู่กันถึง12คนครับเพื่อนๆเข้าไปตอนแรกนึกว่าแคมป์คนงานก่อสร้างครับอยู่อะไรกันนักกันหนาครับ12คนเต็มๆแน่นเอียดอยู่ในบ้านหลังนี้ครับเพื่อนๆและในการตรวจค้นครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบอุปกรณ์การเสพแบบเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นตัวดูดตัวเติมไม่ว่าจะเป็นหลอดเป็นฟอยล์มีทุกระบบมีทุกขนาดให้คุณได้เลือกสรรครับเพื่อนๆถ้าคุณเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ไม่รั่วก็หลุดครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่พบเจอในบ้านหลังนี้นอกจากอุปกรณ์การเสพแล้วนะครับยังเจอยาบ้าในบ้านหลังนี้อีก71เม็ดปืนอีก1กระบอกรถอีก8คันครับเพื่อนๆทุกคนที่มาในบ้านหลังนี้มักจะมีรถยนต์ส่วนตัวปกติแล้วแหล่งมั่วสุมทั่วๆไปนะครับมักจะขี่จักรยานมักจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่พอมันเป็นรถยนต์รถกระบะนั่นทำให้ตำรวจสงสัยเลยว่าพวกคุณทำงานอะไรกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนอยู่ดีๆมีเงินไปซื้อรถกระบะมาขับอยู่ดีๆมีเงินซื้อทองมาใส่ผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนี้5คนผู้ชาย7คนครับเพื่อนๆแต่ละคนก็แต่งตัวทรงซอทรงเอนะครับผู้หญิงเองก็ใส่เสื้อลายการ์ตูนลายหมีภูใส่ทองเส้นใหญ่นะครับนม400 ซีซีใส่เหล็กดัดฟันพอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นถึงพฤติกรรมเห็นถึง option ของการแต่งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่าคนกลุ่มนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน่าจะเป็นผู้ขายไม่น่าจะเป็นผู้เสพเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการควบคุมตัวนะครับไปที่สภ.โพแก้วไปสอบปากคำเพิ่มเติมไปสอบสวนมีการแยกสอบครับเพื่อนๆตามหลักจิตวิทยาเลยครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเค้นหาความจริงสุดท้ายท้ายสุดนะครับหลักการพื้นๆหลักการเบสิกของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือการหลอกล่อการปั่นประสาทครับเมื่อมีการแยกสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมาบอกว่าคนนู้นรับสารภาพแล้วคนนี้รับสารภาพแล้วเองจะไปด้วยไหมรถขบวนนี้ 100/2 นี่คือเป้าหมายของคนที่ถูกจับยาครับเพื่อนๆถ้ามี 100/2 มันก็จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษเป็นปริมาณมากพอสมควรยิ่งจับยาได้มากเท่าไหร่ยิ่งขยายผลได้มากเท่าไหร่ ก็จะได้ลดมากตามไปด้วยครับเพื่อนๆผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพสมมุติว่าเราถูกจับยา100 เม็ดแล้วเราไปขยายผลได้แสนเม็ดได้ล้านเม็ดลักษณะแบบนี้ครับได้ลดโทษโคตรๆได้ลดโทษอย่างเยอะครับเพื่อนๆเพราะอะไรครับเพราะเราทำคุณงามความดีแลกกับการลดโทษครับเพื่อนๆเขาคิดกันแบบนี้ยิ่งขยายผลได้เยอะยิ่งจับได้เยอะก็จะได้ลดเยอะนั่นเองครับเพื่อนๆดังนั้นคนกลุ่มนี้เมื่อถูกตำรวจแยกสอบเมื่อถูกตำรวจปั่นประสาทสุดท้ายท้ายสุดนะครับมันก็เลยมีคนหลุดปากบอกครับเพื่อแลกกับ100/2เพื่อแลกกับการลดโทษบอกถึงแหล่งที่ซ่อนยาครับเพื่อนๆงานเข้าเลยครับตอนแรกถูกจับ71เม็ดปืนแค่1กระบอกมั่วสุมเสพยาโทษมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่พอบอกแหล่งซ่อนยาเท่านั้นครับเพื่อนๆนี่มันเอเย่นระดับภูมิภาคเลยครับเพื่อนๆแหล่งซ่อนยาของเขามีอยู่2จุดครับเพื่อนๆจุดแรกก็คือหมู่บ้านร่วมเกื้อแขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับเพื่อนๆตรงนี้เองนะพอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พิกัดก็นำกำลังไปตรวจค้นปรากฏว่าเจอยาบ้า 550,000 เม็ดรวมถึงยาไอซ์อีก 1,140 กรัมหรือว่ากิโลกว่าๆนั่นเองครับเพื่อนๆแถมยังไม่พอนะครับเจอปืนอีกหลายกระบอกเท่านี้ยังไม่พอครับเพื่อนๆยังมีจุดที่2เพิ่มมาอีกอยู่ในบ้านลำลาดตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นบ้านเช่าที่คนกลุ่มนี้เช่าไว้ครับเพื่อนๆเจอยาอีก 390,000 เม็ดครับเพื่อนๆอาวุธปืนอีกเพียบครับตรงนี้เองนะครับเมื่อรวมทั้งหมดทั้งสิ้นของกลางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จากคนกลุ่มนี้นะครับเป็นยาบ้าประมาณ 950,000 เม็ดครับเพื่อนๆยาไอซ์อีกกิโลกว่าๆปืนอีก9กระบอกรถอีก8คันโทรศัพท์17เครื่องครับเพื่อนๆบางคนใช้โทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องเครื่องหนึ่งเอาไว้ปั่นสล็อตเครื่องหนึ่งเอาไว้แทงบาคาร่าแฮ่หยอกเล่นนะครับเขามีธุรกิจขายยาเขาจำเป็นต้องติดต่อลูกค้าครับเพื่อนๆเขาก็เลยใช้โทรศัพท์หลายเครื่องหลายเบอร์นั่นเองนะครับพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้หลังจากการจับกุมหลังจากการไปตรวจค้นได้ของกลางมากมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องถามหาหัวหน้าแก๊งครับถามหาตัวบงการถามหาตัวใหญ่เพื่อนๆในกลุ่มที่ถูกจับกุมตัวนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันพร้อมกับชี้นิ้วไปที่นายกฤษดาทิมซ้อนหรือว่ามอสคอไลน์บอกว่าคนคนนี้แหละคือหัวหน้าแก๊งครับเพื่อนๆมอสคอไลน์ก็ต้องยอมรับสภาพยอมจำนนต่อหลักฐานว่าตัวเองคือหัวหน้าแก๊งคือตัวบงการปฏิเสธไม่ได้นะครับเมื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนๆยกให้เราเป็นหัวหน้าเขานับถือเราเราก็ต้องเป็นแน่พูดเล่นนะครับนะมอสคอไลน์เองนะครับก็ต้องยอมรับในจุดนี้ว่าตัวเองเป็นคนบงการตัวเองเป็นคนสั่งการสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบมอสคอไลน์เพิ่มเติมนะครับอยากรู้ว่าเส้นทางยาเสพติดของเขานำมาจากไหน เขาก็เลยบอกว่ากลุ่มของเขาเนี่ยได้ลำเลียงยาเสพติดนะครับมาจากอำเภอท่าขี้เหล็กที่อยู่ฝั่งพม่าข้ามมาทางเชียงรายครับเพื่อนๆแล้วลำเลียงลงมาพักไว้ที่จังหวัดนครปฐมแล้วกระจายขายไปในหลายพื้นที่ครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครปฐมหรือจังหวัดสมุทรสาครเมื่อเช้านี้ผมไปซื้อของขาดครับเพื่อนๆแหมพูดเล่นนะครับนะงานคนละสายของผมมีเติมตลอดแหหนักกว่าเดิมอีกนะครับนะนอกจากนี้ยังไม่พอครับเขายังได้กระจายขายไปในพื้นที่นครบาลด้วยครับเพื่อนๆไปตีตลาดนครบาลถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดนครปฐมเข้าไปขายในเขตพื้นที่กรุงเทพครับเพื่อนๆนี่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดเป็นพัฒนาการของเด็กภูธรที่ชื่อว่ามอสคอไลน์ได้กระจายขายยาไปในเขตนครบาลครับเพื่อนๆของดีไปขายที่ไหนก็ได้ครับตีตลาดยันนครบาลนี่ก็คือสิ่งที่มอสและชาวคณะทำครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดเขาก็หนีไม่พ้นเงื้อมมือของกฎหมายเขาก็หนีไม่พ้นความผิดที่ตัวเองได้ก่อครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ตั้งข้อหาให้กับคนกลุ่มนี้หลายข้อหาหลายความผิดครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเกี่ยวกับเครื่องกระสุนหรือแม้แต่นะครับความผิดเกี่ยวกับข้อหาเสพยาตรงนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อหาหลักข้อหาใหญ่ที่คนกลุ่มนี้ต้องได้รับโทษครับเพื่อนๆล็อตนี้ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ล็อตสำคัญนะครับอาจจะทำให้มอสคอไลน์และชาวคณะหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของมอสคอไลน์และชาวคณะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่เลือกเดินเส้นทางยาเสพติดก็ฟังเรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอบคุณมากมายจากใจจริงขอบคุณครับผม